สวัสดีประคำน้อยทั้งหลายนะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม ROV อยู่กับไซตามะจีนแดงไอ้เหี้ย เจ๊มาละฮะ ใครมาขวางเจ๊แต่เจ๊จะอัดถั่วดำให้มันตูดให้มันพุนเลย มึงมาไอ้ทศกัณฐ์มึงคิดว่ามีหลายแขนแล้วมึงเฟี้ยวเหรอ เอาขี้เปียกกูไปไอ้เหี้ยไม่โดนอีก มึงมานี่นี่เอาขี้เปียกกูไป อีเค็กซี่มาจากไหนเนี่ยเอาไปอย่ามายุ่ง
ก็หนูอยากช่วยนะฮะ
ไอ้เหี้ย แป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย ไอ้เหี้ยรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ มึงรู้จักเปล่าไซตามะหมัดเดียวอะ
ฟิวฟิว
ไอ้งองแงงไอ้เหี้ยไอ้เกงในรัดดักมึงมานี่
ฟิวฟิว ลุมลุมไอ้เหี้ยลุมฟิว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 ไปแล้วจ้า
เอาขี้เปียกไปนี่ตายหาซะไอ้เหี้ย
ขอบคุณพี่ไซตามะมากนะครับ ผมเกือบตายแล้วเมื่อกี้
ไม่เป็นไรน้องซูเปอร์ฮีโร่ก็ต้องช่วยคนอ่อนแอเสมอ อีกาเกมึงให้กูอัดถั่วดำดิมึงมานี่ เอาขี้เปียกกูไปไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าโดน อีกากีกูไม่ได้กูไอ้บูก็ได้ว่าบูใครก็ไม่รู้ มึงยังไม่จบกูใช่ไหมมึงมานี่ไอ้สัตว์มึงมานี่ กูตุ๋ยตูดมึงให้ได้วะเนี่ย เฮ้ยมึงมีปืนได้ไงเหี้ยโกงปะเนี่ยเอาขี้เปียกไว้นี่ตายแล้ว ไอ้ขี้แห้งมึงจะเอากูเหรอมึงอย่าลงกูดิมึงอย่าลงกูช่วยด้วยกูโดนอัดถั่วดำ แตกในเลย มึงยังไม่จบกับกูนะอีกากีมึงโดนอัดถั่วดำมายังมึงยังไม่จำใช่ไหม เฮ้ย ยังไม่หยุดยังไม่หยุด ไปซะไอ้เหี้ย รู้สึกมันมีคนเล่นยามาแถวนี้ไหนเราต้องไปเช็คสุขภาพร่างกายเขาหน่อย เฮ้ยหนุ่มเล่นม้าเหรอเล่นม้าไม่ดีนะหนุ่ม
พี่บ่าวผมกำลังทำอุปกรณ์อยู่นี่อย่าต่อยผมเลยนี่
เล่นม้าไม่ดีนะหนุ่ม
ฟิวฟิว
ผมไม่ได้เล่นม้าผมขี่ม้านี่
อย่าเล่นม้า
ฟิวฟิวฟิว
มึงจะเอาด้วยเหรอไอ้เกงในรัดติ้วมึงมานี่มึงมานี่
ฟิวฟิว
ฟิวพ่อมึงไอ้เดอะแฟตเดี๋ยวจะตีตูดมึงให้แดงหมดชุดเลยสัตว์เฮ้ยหนีไปได้นะมึง
ฟิวฟิว ไปแล้วจ้า
เฮ้ยไอ้พวกคลิปกระโปกเอาไอ้หนุ่มเล่นม้ายังไม่ไปเหรอ
ผมก็บอกพี่บ่าวอยู่ผมไม่ได้เล่นม้าผมขี่ม้านี่
มาให้หมอบำบัดดิ เอาขี้เปียกไป กูไม่ฟังคำแก้ตัวเว้ย ไอ้เหี้ยกากีงเป็นเหี้ยกับป้อมกูมาไหมเนี่ย วุ่นวายอยู่กับกูเนี่ยเหี้ย มึงมีปืนมึงโกงไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้กาก
แม่ดูมันด่าดิไอ้กากีมันด่าผมกาก เอาขี้เปียกกูไปแดกไส้เกงในรัดติ้ว
ฟิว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 ลุกมาเลยลุกมาเลยฟิวฟิว
นี่ เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยกูด้วย ไอ้พวกโรคจิตตามตูดกูช่วยกูด้วย เกือบตายแล้วกูไอ้เหี้ยเกือบโดนอัดถั่วดำแล้วไง นั่นแหละเดอะแฟตกูจะได้อัดถั่วดำมึงสักทีมานี่
ฟิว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  ขี้เปียกใครว่าไอสัตว์
นั่นแหละตามมาตามมา เดี๋ยวป่าจะพาหนูไปล่อนตูด
ฟิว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 
เสร็จกูโอ้ยแย่อย่างนั้นแหละ
ช่วยกูด้วย ฟิวฟิวไปแล้วฟิว
อย่างนั้นแหละพี่เดอะแฟตขา
นี่หมุนหมุนตูด
มันให้สิพี่เดอะแฟตขา
ฟิวฟิวฟิวนี่
แตกแล้ว เฮ้ยหนุ่มเล่นม้ามึงจะเอาด้วยเหรอ มาสิมาสิ เฮ้ยได้เดอะแฟตกูดีใจแล้วไปแล้วจ้า เหมือนกูเห็นอะไรดุกดิกดุกดิกอยู่แถวนั้นวะ เฮ้ยปลาหมึกมานี่
เออกูเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ยเกี่ยวอะไรเนี่ย
มึงต้องรับเคราะห์แทนเพื่อนมึงให้กูอัดตูดซะนี่แหละฟินมากเลย
เอ๊ะ
เราเจอพ่อหนุ่มตูดฟิตเปี้ยแล้ว มาให้หนูอัดตูดสิพี่เดอะแฟตค่ะอย่าเพิ่งไปให้หนู
ฟิลฟิลฟิล
ช่วยกูด้วยเอ๊ะ
อัดตูดก่อน นี่ไง สุดยอดมาเลยค่ะพี่เดอะแฟต ปลาหมึกมึงยังไม่เข็ดอีกใช่ไหมที่มึงโดนท่าสว่านวิดวิวกูไปเนี่ยมึงยังจะเอากูอีกใช่ไหมเนี่ย
กูไม่ยอมให้กูโดนอัดฟรีหรอกกูต้องอัดตูดมึงคืน
ได้พูดมาเดี๋ยวเจ๊จัดให้มึงมาแน่มึงมาแน่
มาสิแม่เมื่อย
เอาท่าดิท่ากระเด้าคู่แล้วกัน ใช้ท่านี้เหมาะ จะไปไหนล่ะ
กูเกี่ยวอะไรเนี่ย
โทษทีกูเล็งตูดผิดตัวนะ เฮ้ยมึงห้าวเลยปลาหมึกไอ้ปลาหมึกย่าง ลุมเหล้ามาเลยลุมกระเด้าคู่มาเลยนี่เอามาเปื้อนขี้ไป ออกมาสิจ้าออกมาสิจ้าเดี๋ยวเจ๊จะพาเล่นเครื่อง ไอเอาไอ้ลอยปลาหมึกก่อน แม่งไม่โดนเอ้านี่ก็ได้มาบำบัดมาเดี๋ยวเจ๊บำบัดให้นี่ หายเอ๋อเลยทีนี้ จบบ้านเถอะเร็วๆจบบ้านจบบ้าน แล้วเจ๊ไซตามะจีนแดงก็ชนะ แบบชิวๆ แล้วดูด้วยใครแบกตาเนี้ นี่ MVP ด้วยนะ ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวเอาดิ ก็ไปละ กดไลค์ด้วยนะแต่ถ้ามึงกด2ทีกูจะตูดพวกมึง ไปละบ๊ายบาย